นะครับ วันนี้กลุ่มคอเลสเตอรอลจะมาทำกฎลูกโซ่นะครับ เริ่มจากการเขียนความสัมพันธ์ของสมการนะครับ จากโจทย์จะมี W นะครับ ลงมาจะเป็น Y ครับ ดูจากโจทย์แล้วก็เป็น Z แล้วก็ X นะครับ แต่ออกมาจาก X จะมี R ครับ แล้วก็จะมี T มี S แล้วก็มี R นะครับ จาก Z ก็จะมี S T เหมือนกันครับ จากโจทย์ T เท่ากับ0นะครับ T เท่ากับ0เราจะเริ่มจากตรง curl W by curl Z นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ curl Z by curl T ก็มาจากฝั่งนี้นะครับ curl W กับ curl X จาก curl X มา curl T โอเคครับ มาต่อกันที่ curl W by curl T นะครับ จะเท่ากับวงเล็บ curl X by curl T นะครับ ก็มาบวกกันนะครับ curl W by curl Z แล้วก็ curl Z by curl T นะครับ จะเท่ากับ diff x ใน W นะครับ จะเท่ากับ 2x แล้วก็ diff t ใน x นะครับ ก็จะเท่ากับ r cos 2t curl by curl t แล้วก็ 2t 2 t t ตัดกันนะครับ t t ตัดกัน แล้วก็มาบวก curl z diff ใน w นะครับ ก็เท่ากับ 2z แล้วก็ diff t ใน z นะครับ ก็จะเป็น 4s ยกกำลัง3 t กำลัง3แล้วก็จัดรูปนะครับ จัดรูปก็จะเท่ากับ4 r x cos 2t บวกนะครับ เท่ากับ8 s ยกกำลัง3 t ยกกำลัง3 s ยกกำลัง3นะครับ แล้วก็ t ยกกำลัง4 ทีนี้นะครับ ก็คือ W เท่ากับ by curl T อยู่ในตำแหน่ง T เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็มาทีหนึ่งก็เป็น CR R sin นะครับ R sin 2 ใน 0 แล้วก็ cos 2 คูณ 0 นะครับ บวก 8 s ยกกำลัง 3 0 ยกกำลัง 3 แล้วก็ s ยกกำลัง 3 0 ยกกำลัง 4 r sin 2 มี 0 ข้อนี้จะเท่ากับ 0 cos 2 คูณ 0 จะเท่ากับ 1 นะครับ ก็ 8 s ยกกำลัง 3 0 ยกกำลัง 3 ข้อนี้จะเท่ากับ 0 s ยกกำลัง 3 0 ยกกำลัง 4 ข้อนี้จะเท่ากับ 0 ฉะนั้นเท่ากับ 0 ครับ